แล้วแกคิดว่าคนที่ชอบจ้องจับผิดคนอื่นแบบแกคนอื่นเขาชอบนักเหรอวะ
จ้องจับผิดตรงไหนพูดความจริงต่างหาก
โอ้ยหยุดทะเลาะกันได้แล้ว
ไม่มีทางยังไงนนท์ก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่นนท์ไม่ได้เป็น
เรากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะคะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยเดีย ขนมปังกับไส้กรอกอีกแล้ว ไม่คิดจะเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นให้นนท์บ้างเหรอ
เมื่อเช้าฝนตกหนักนนท์ก็เห็นเดียก็เลยไม่ได้ออกไปซื้ออะไรให้ ไหนนนท์บอกเดียว่าเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายไม่ชอบคนเรื่องมาก กินขนมปังกับไส้กรอกแค่มื้อสองมื้อเนี่ยทำเป็นบ่น
เออ กินก็ได้
เรากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะคะจำเอาไว้
ไม่รู้แหละแต่พรุ่งนี้เดียต้องเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นให้นนท์ด้วยนะ
ค่ะ
ทำงานสบายจริงเว้ย จะเข้าจะออกงานกี่โมงกี่ยามก็ได้
ไม่พอใจอะไรก็พูดมาตรงๆอย่ามาแซะ
หยุดทะเลาะกันได้แล้วรำคาญคนจะทำงาน
ก็นนท์ไม่ชอบคนที่มาทำงานแล้วเอาเปรียบคนอื่น โดยเฉพาะพวกที่มาทำงานสาย แต่กลับพร้อมคนอื่น
แล้วทำไมวันนี้แกถึงมาสายอ่ะปกติก็เห็นมาตรงเวลาตลอดนี่
พอดีรถฉันเกิดอุบัติเหตุรอเรียกประกันอยู่ก็เลยเสียเวลา
อ้อ และอีกพวกที่ฉันไม่ชอบ ก็คือพวกที่ทำผิด แล้วชอบแก้ตัวแต่ไม่ยอมแก้ไข
แล้วแกคิดว่าคนที่ชอบจ้องจับผิดคนอื่นแบบแกคนอื่นเขาชอบนักเหรอวะ
จ้องจับผิดตรงไหนพูดความจริงต่างหาก
โอ้ยหยุดทะเลาะกันได้แล้วไปทำงานได้แล้วป่ะ
อยู่ไหนวะ เดีย เดีย เดีย
ค่ะ
คุณได้หยิบหนังสือในกระเป๋าผมไปอ่านหรือเปล่าอะผมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเนี่ย
พอดีเมื่อคืนเดียหยิบหนังสือไปนั่งอ่านบนห้องนอนอ่ะเดี๋ยวเดียบีบให้นะ
นนท์เคยบอกเดียเราไม่ใช่เหรอ เวลาหยิบจับอะไรให้เอาวางไว้ที่เดิม นนท์ไม่ชอบเลยคนไม่มีระเบียบเนี่ย
แล้วนนท์จะมาหงุดหงิดใส่เดียทำไมกับแค่เรื่องหนังสืออ่ะวันหนึ่งเดียทำงานตั้งหลายอย่างทั้งงานบ้านทั้งขายของออนไลน์มันก็ต้องมีลืมบ้างแหละ
แต่การหยิบหนังสือมาอ่านแล้วเอากลับไปเก็บไว้ที่เดิมอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินกำลังไม่ใช่เหรอ
ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเกินกำลังหรอก แต่คนใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ก็ไม่ควรมานั่งคิดเล็กคิดน้อยกันแบบนี้นะคะ
นนท์ว่าไม่ใช่นนท์หรอกที่คิดเล็กคิดน้อยอะเดียนั่นแหละที่คิดมากไป
ค่ะ เดียคงคิดมากไปจริงๆ เดี๋ยวเดียไปหยิบหนังสือให้นะ
เดีย เดียเห็นกระเป๋าสตางค์ของนนท์หรือเปล่าอะนนท์จำได้ว่าวางไว้ที่หัวเตียงอะ เดียเผลอไปหยิบไปวางไว้ตรงไหนหรือเปล่า เอ้าก็ถามดีๆจะประชดทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจ นนท์ไปทำอะไรให้ใครตอนไหนไม่ทราบ เดียอย่ามาใส่ร้ายนนท์ดีกว่า นนท์ไม่ได้เป็นแบบที่เดียพูดเลย ไม่มีทางยังไงนนท์ก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่นนท์ไม่ได้เป็น
ไอ้นนท์ แกใช่ไหมที่ไปฟ้องหัวหน้าเรื่องที่ฉันรับงานนอก เอาเปรียบตรงไหนวะงานนอกที่ฉันทำฉันทำนอกเวลาไม่ได้ทำในเวลางาน ทำมาเป็นบอกคนอื่นว่าอย่าขี้ฟ้องที่ตัวเองน่ะฟ้องกระจาย
นี่นนท์ ฉันรู้นะว่าแกไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันชอบทะเลาะกับกันแต่ฉันก็ไม่เคยว่าอะไรแก แต่การที่แกเอาเรื่องนี้ไปฟ้องหัวหน้ามันอาจจะทำให้กันโดนไล่ออกก็ได้นะ ก็ที่มันไม่โดนไล่ออกก็เพราะหัวหน้าเขามีเหตุผลพอเขาไม่หูเบาเชื่อแกไง
คนอย่างแกสมควรแล้วที่ไม่มีใครคบ
ตอนแรกฉันก็ชอบนิสัยแกนะ แกเป็นคนตั้งใจทำงานรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันคงคิดผิดไปว่ะเพราะแกมันไม่ได้ดีจริงจากข้างในอ่ะ ก็ถ้าแกดีจริงจากข้างในอ่ะแกก็ต้องรู้จักคำว่าให้อภัยดิ
เพราะมันดีแต่เปลือกไง
นี่เอาหน่าการไปทำงานได้แล้วป่ะ
โอ้ย หงุดหงิดโว้ย
หงุดหงิดอะไรมาอีกล่ะคะ
ก็เพื่อนที่ทำงานนะสิเดีย มันกล้าดียังไงอะมาว่านวลเป็นพวกดีแต่เปลือกอะ
ถ้าเราดีจริงก็ไม่เห็นต้องไปสนใจคำพวกนั้นเลยนี่
เดียก็พูดได้ดิเดียไม่เป็นคนโดนกระทำนี่ ถ้าเดียโดนกระทำอะเดียก็คงไม่พูดแบบนี้หรอก
นนท์ ที่ผ่านมาเดียก็มีปัญหาการทำงานไม่ต่างจากนนท์หรอกนะ แต่แค่ไม่ได้มาระบายให้นนท์ฟัง พอรู้ว่านนท์ไม่ชอบให้เอาปัญหาการทำงานเนี่ยมาเป็นปัญหาในบ้าน
นี่เดียกำลังจะว่านนท์ ว่านนท์เป็นคนที่เกลียดสิ่งไหนแล้วก็ทำสิ่งนั้นใช่ไหม
เดียไม่ได้ว่าค่ะ แต่แค่พูดเตือนสติ ไม่อยากเห็นนนท์ถลำไปมากกว่านี้
อืม ไม่ได้มา กันไม่ได้ลาป่วย แต่ลาออก มันจะมากเกินไปแล้วนะนนท์แกรู้ไหมว่าทำไมกันถึงลาออก เหตุผลที่กันมันลาออก ก็เพราะว่ามันต้องไปดูแลแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายไง แกเลิกมองคนในแง่ร้ายสักทีได้ไหม ปากก็สอนให้คนอื่นมองโลกในแง่ดี แต่ตัวเองทำไม่ได้สักอย่างอะ เออ ก็ว่าแกสิ คนเราอะนะ ถ้าไม่ชอบอะไร ก็อย่าให้คนอื่นเขาทำแบบนั้นสิ เหมือนที่แกทำตอนเนี้ย นี่ด่าขนาดนี้แกยังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอ ถ้าแกมีเวลาว่างอะแกก็ไปสำรวจตัวเองดูบ้างนะ ไม่ใช่เอาเวลามาสอนรู้เรื่องคนอื่นเขาแบบเนี้ย
นนท์ ทำไมวันนี้กลับมาบ้านเร็วจังคะ เดียยังไม่เตรียมอาหารเลยอะรอแป๊บนึงนะคะ เออคือ เปล่าหรอกค่ะ เดียยังไม่ได้ล้างจานเลยอะ นี่ นนท์ไม่โกรธเดียเหรอ ถ้าให้เดียวิเคราะห์ คงเป็นวิธีการป้องกันตัวอย่างหนึ่งมั้ง อย่างนนท์บอกว่านนท์ไม่ชอบถูกเอาเปรียบ แต่พอนนท์ตอบโต้คนประเภทนั้นด้วยการเอาเปรียบคืน คนก็เลยมองว่านนท์เป็นแบบนั้นเสียเอง ถูกต้องนะคะ นี่ฉลาดขึ้นนะคะเนี่ย หลังจากถูกด่าติดกันหลายวัน ดีแล้วล่ะค่ะ ที่สำนึกได้เร็ว ถ้าสำนึกได้ช้ากว่านี้ ไม่เหลือทั้งเพื่อนทั้งเมียแน่นอนค่ะ แต่วันนี้จะทำอะไรคะ
ไข่เน่า
อืมไข่ตุ๋นแล้วกัน <laughs> ไข่พะโล้
ไม่
<laughs> ไข่ลูกเขย
น่าจะเป็นไข่
<laughs> เดียไม่ได้ว่าค่ะ <laughs> แต่แค่พูดเตือนสติ วิอะไรวะน่ะ
เมื่อก่อนฉันก็ชอบแกนะ
ชอบนิสัยบอกรักเขาแล้วเหรอบอกรักเขาเฉยเลย
เฮ้ย แล้วก็ชอบแกนะ คิมิโนโตะเลยอ่ะ
ชอบกำลังไปก่อนครูป่ะ
คิมิโนโตะอานาคุโม
กำลัง
แล้วนนท์จะมาหงุดหงิดใส่เดีย
โอเค
อะไรวะน่าวันนี้ไม่เป็น
เออ เข้าใจเข้าใจเวลามันเป็นมันจะเป็นแบบมันไม่มีเหตุผลหรอกจริง
เออ ตะคริวนั่นแหละ
อืมใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนวด